ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มที่ดินสวยชัยภูมินะคะ ก็มาพบกับเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามีที่ดินบ้านเชิญตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นมาฝากนะคะ ที่แปลงนี้เป็นที่แปลงใหญ่นะคะ ติดท้ายวัดวัดแก้งนิมิตพัฒนาวนารามนะคะ ห่างจากตัวชุมแพอยู่ที่ สี่ กิโลนะคะ ห่างจากถนนลาดยางเข้าไปไม่เยอะนะคะ ไม่ถึง ห้าสิบ เมตร ด้านหน้าแปลงเองก็จะเป็นติดถนนยาวเลยนะคะ หน้าแปลงติดถนนยาว ในส่วนของที่แปลงนี้นะคะ แหล่งน้ำก็จะมีลำห้วยทั้งด้านหน้าและด้านหลังแปลงนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ ทำนาได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าแปลงค่ะ จะเป็นท้ายวัดนะคะ จะมีลำห้วยหนึ่งลำห้วยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านท้ายแปลงค่ะ จะมีลำห้วยผ่านอีกหนึ่งลำห้วยน้ำไม่แห้งนะคะ มีน้ำทั้งปีเลย ที่แปลงนี้มีไฟฟ้ามีน้ำนะคะ เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านสวนนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าชมแปลงจริงได้ค่ะ มีขนาดทั้งสิ้น สิบเอ็ด ไร่นะคะ เราแบ่งขายอยู่ที่ เจ็ด ไร่ ขายอยู่ไร่ละ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราจะนำที่สวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ